ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะเอฟเวอร์ตันได้นะครับ 1 ประตูต่อ 0 เก็บ 3 แต้มสำคัญได้นะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากดิโอโกโชตานะครับในนาทีที่ 57 ตอนนี้ลิเวอร์พูลทำแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับ 2 ออกไปเป็น 12 แต้มเท่าเดิมนะครับ ในเกมนี้บอกได้เลยนะครับว่า วัดกันที่ความคมของกองหน้าจริงๆ 45 นาทีแรกรูปเกมของลิเวอร์พูลนะครับ เกมรุกต่อกันไม่ติด และเกมรับก็พลาดทั้งสองครั้งเลยนะครับ เกือบเป็นประตูทั้งสองครั้ง เป็นปัญหาเดิมๆนะครับทุกคนในครึ่งแรกคือเรื่องเกมรุกต่อกันไม่ติด ลิเวอร์พูลเองก็พยายามใช้ตำแหน่งปีก โจมตีด้วยความสามารถเฉพาะตัว ทั้งหลุยส์ดีอาร์ตและโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน โมซาลาห์เกมนี้ก็ในครึ่งแรกก็ถือว่าหายเลยนะครับ เงียบกริบลิเวอร์พูลมักมีปัญหากับลูกโด่ง และมีปัญหาจริงๆ ในการถูกวางบอลยาวให้เบโต ดูเหมือนว่าเวอร์จิลฟานไดและโกนาเต้จะรับมือกับเขาไม่ได้ดีเท่าที่ควร และเกือบจะเสียประตูในนาทีที่ 32 ของเกมอีกด้วย จบครึ่งแรกลงไปก็เสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังเริ่มนะครับ เหมือนว่าอาร์เนอร์สล็อตจะแก้เกม เปลี่ยนให้นักเตะบุกหนักและก็ต่อบอลเร็ว และแล้วในนาทีที่ 57 นะครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำ1ประตูต่อ 0 จากดิโอโกโชตาที่โชว์ทักษะในกรอบเขตโทษ ก่อนจะหลอกจอร์แดนฟิกฟอร์ด ยิงเข้าไป จังหวะการยิงประตูชัยของดิโอโกโชตาน่าจะเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตไว้วางใจเขามาตลอด ประตูนี้ทำให้เราคิดถึงการเป็นโชตาเกมครึ่งหลังก็คล้ายๆกับครึ่งแรก แต่มีโอกาสเข้าทำประตูได้มากขึ้น และเพิ่มสปีดบอลให้เร็วขึ้น แต่เอเวอร์ตันก็ยังมีเกมรับที่เหนียวแน่น และทิ้งกองหน้าของพวกเขาไว้เพียงคนเดียว โดยที่แดนกลางกับแนวรับ แทบจะเป็นแนวเดียวกันเลย 3 แต้มในวันนี้นะครับ เป็น 3 แต้มที่คุ้มค่ามาก มันเป็นชัยชนะที่สำคัญนอกจากการทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับ 2 ออกไป 12 แต้ม เหมือนเดิมได้แล้วการชนะเอเวอร์ตันได้ เป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งตารอคอยกันมาตลอด ตั้งแต่เกมเสมอกันนัดที่แล้ว